สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดาในโอกาสวันชาติของแคนาดา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดาในโอกาสวันชาติของแคนาดาซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าพณท่านนางแมรี่เจเมไซมอนผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดากรุงออตตาวาในโอกาสวันชาติของแคนาดาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดามีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยตระหนักยิ่งในคุณค่าของมิตรภาพอันใกล้ชิดกับแคนาดาซึ่งดำเนินมาอย่างมั่นคงแม้ต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นการเยี่ยมเยือนระดับสูงระหว่างประเทศของเราทั้งสองโดยเฉพาะการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีแคนาดาเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล้วนก่อให้เกิดการพัฒนาความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอันจะยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างไม่ลดละเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการศึกษาและเทคโนโลยีทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบการหารือแคนาดาอาเซียนให้เจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์อดีตอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพรตราชากับท่านผู้หญิงขจรพรตราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกโดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ หกสิบ ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอดในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษาต่างๆอาทิเลขาธิการมูลนิธิการศึกษาไทยสหรัฐฟูไบรท์แห่งประเทศไทยกรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดาด้านครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ในการทำหมันและรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชนวันที่สอง วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ห้องศัลยกรรมเพื่อผ่าตัดทำหมันผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านมและก้อนเนื้อที่ง่ามนิ้วเท้ารวมทั้งรักษาอาการบาดเจ็บขาหน้าซ้ายขาดจากอุบัติเหตุให้กับสุนัขของประชาชนรวมหกตัว ด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและทรงให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคนตลอดจนสัตว์ป่วยอนาถาให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึงอันจะส่งผลถึงสุขอนามัยที่ดีของประชาชน ซึ่งวิสัญญีสัตวแพทย์เป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัดช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดและสามารถอยู่นิ่งให้การผ่าตัดมีความปลอดภัยสำเร็จได้อย่างราบรื่น สำหรับการทำหมันให้สุนัขก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือก่อนแสดงอาการเป็นสัตว์ครั้งแรกมีผลดีต่อการลดความเสี่ยงการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์สามารถลดโอกาสเกิดเนื้องอกเต้านมในสุนัขได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า ซึ่งในกรณีรุนแรงอาจกลายเป็นมะเร็งได้สัตวแพทย์จึงแนะนำให้ทำหมันแก่สุนัขเพศเมียก่อนอายุครบแปดเดือนทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดมดลูกอักเสบที่เป็นอันตรายต่อชีวิตสุนัขเพศเมียลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้และเป็นการคุมกำเนิดถาวรช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้อีกด้วย ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถร่วมสมทบทุนโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์และรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองเป็นที่ระลึกได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ในการนี้ประธานองคมนตรีวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา
เหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นสามนายอนิรุทธ
จากนั้นได้มอบเหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่สองและชั้นที่สามประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อมรแก้ว สามนายวันปกรณ์จุมพลผู้อำนวยการลูกเสือขอนแก่น
แก่บุคลากรทางการลูกเสือ
วิทยาโน
ที่ประกอบความดีความชอบ
ขออนุญาตนายอรรถพลสันตเวทีปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ช่วยชีวิตผู้ตกอยู่ในอันตรายจำนวนสามคนพร้อมมอบโอวาทและเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นองค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแก่คณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดร่วมกันขับเคลื่อนการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือและการฝึกอบรมลูกเสือ โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย คน มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ สามพันแปดสิบ แห่งโดยปีนี้ได้จัดส่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ สาธารณรัฐเกาหลี เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนลูกเสือไทยสู่สากล ที่ผ่านมาสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ดำเนินงานเพื่อปลูกฝัง ฝึกฝนอบรม และพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพยึดมั่นในอุดมการณ์ของลูกเสือ ให้มีความรักความศรัทธาในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมอันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนไทยเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม วันนี้ที่สิริบุรพาธรรมสถานอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมมีพระวิปัสสนาจารย์เข้ารับการอบรมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูปซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้พระภิกษุได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรู้ความเข้าใจตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติกรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตรได้อย่างถูกต้องทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นเพื่อส่งเสริมศาสนทายาทให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงอันจะช่วยสร้างสังคมให้ร่มเย็นด้วยหลักพุทธธรรม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเพื่อสนับสนุนให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉานและนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานโครงการผ้าป่ามหากุศลช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมของมูลนิธิกาญจนบารมี วันนี้ที่ศาลาธรรมานุภาพโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานโครงการผ้าป่ามหากุศลช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมเพื่อสมทบทุนในการจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรโดยเฉพาะสตรีผู้ด้อยโอกาสในชนบทที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีไปออกหน่วยให้บริการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่แก่ราษฎรทั่วประเทศให้เข้าถึงการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันซึ่งพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกกว่า สองพัน คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ